สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับตัวรายการนะคะ กิ่งทอล์กนะคะ เรียกเป็นรายการเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวกิ่งขอแชร์แป๊บหนึ่งเนาะ วันนี้เนี่ยเชื่อว่า topic นี้เนี่ย ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ย สวัสดีทุกๆคนนะคะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ กิ่งนะคะ เภสัชกรหญิง ดอกเตอร์พรวณิชนะคะ หรือเรียกสั้นๆนะคะว่าในนามปากกานะคะว่า Dr.Ging นะคะ โอเค เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะคะ อยู่จังหวัดไหนกันน้ำท่วมหรือเปล่าคะ เลิกงานกันแล้วใช่ไหม วันนี้เบื่อหน้ากันหรือยังคะ วันนี้เจอกันหลายรอบแล้ว <laughs> อ๋อ ทางเพจนี้เพิ่งเป็นไลฟ์แรกเนอะ แต่วันนี้เราไลฟ์ทางเพจส่วนตัวไปสองรอบแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยจากที่ จากที่เมื่อวานเนาะ ก็คือเราได้แชร์เรื่องของการเลือกน้ำมันถูกต้องไหม เราได้แชร์เรื่องของการเลือกน้ำมันไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะว่าทำยังไงนะคะ กินน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะให้ผอมลงนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แบบขวดมันๆ วันนี้กิ่งจะมาเพิ่มเติมจะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าทานน้ำมันยังไงนะคะ ให้ผอมนะคะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ เชื่อไหมคะว่ากินน้ำมันแต่ว่าผอมลงได้ โอเคไหม กินน้ำมันแต่ว่าผอมลงได้ทำยังไงนะคะ ต้องบอกว่า ข้อมูลนี้นะคะก็เพิ่งอัปเดตมานะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะทราบอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้มาเล่าให้กับทุกๆคนฟังเนาะอย่างครบถ้วน สวัสดีค่ะโอ๊ตนะคะ ฝากไลค์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีคนเข้ามาเมาส์กับเราเยอะๆ โอเคนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ โอเคอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะพูดไปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมย้อนหลังนะคะ หรือไม่ก็ฝากแชร์นะคะ เผื่อเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ก็คือ นะคะ ก็คือกิ่งได้นะคะ เรียนศึกษาข้อมูลมานะคะ พบว่านะคะ ตัวของน้ำมันมะพร้าวนะคะ มันมีความน่าสนใจอย่างที่เมื่อวานกิ่งได้เกริ่นไปแล้วว่า น้ำมันมะพร้าวนะคะ มันเป็นน้ำมันกรดไขมันอิ่มตัวนะคะ เป็นเพียงชนิดเดียวนะคะ ที่มีกรดไขมันอิ่มตัว แต่เป็นสายไขมันขนาดกลาง หรือที่เรียกว่า medium chain triglyceride คือคาร์บอนโมเลกุลแบบกลางๆอ่ะ ไม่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 ได้สายยาว โอเคปะเป็นคาร์บอนโมเลกุลประมาณสักแค่เก้าที่สิบอะไรเงี้ยเนาะ ไม่ใช่โมเลกุลสายยาวนะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่มันเป็นโมเลกุลสายกลางประกอบด้วยกรดไขมันโมเลกุลสายกลางอ่ะ เป็นแค่น้ำมันชนิดเดียวในโลกเลยนะ น้ำมันมะพร้าวนะ เป็นแค่น้ำมันชนิดเดียวในโลกเลยที่ทำให้นะคะ การที่เรากินน้ำมันตัวนี้เข้าไปแล้วอ่ะ มันเกิดการเผาผลาญแล้วก็เอาไปใช้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันที โอเคไหม และเนี่ยแหละค่ะคือ keyword ที่ทำให้ตัวของน้ำมันมะพร้าวอ่ะใช้ในการลดน้ำหนักได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่กิ่งเกริ่นไปนะคะในคลิปก่อนหน้านี้ถึงการเลือกใช้น้ำมันนะคะกลับไปดูดูย้อนหลังได้นะคะว่าให้ทาน้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะแทนน้ำมันที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันโอเคไหมใครไม่ว่าจะใช้น้ำมันปาล์มอยู่น้ำมันอะไรอยู่ให้เปลี่ยนมาใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็ให้ทานน้ำมันมะพร้าวนะคะก่อนออกกำลังกายโอเคไหมทานน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นนะคะเออเรื่องของ การใช้น้ำมันแล้วเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะอธิบายได้ด้วยทฤษฎีของตัวที่เรียกว่า ketogenic นะคะก็คือเป็นทฤษฎีที่เขาพบว่านะคะคือปกติแล้วเนี่ยกล่าวสั้นๆคร่าวๆแล้วกันเนอะจะได้ไม่งงไม่เยอะเกินไปก็คือปกติแล้วเนี่ยการเผาผลาญของร่างกายคนน่ะก็จะเรียงเรียงลำดับไปถูกต้องไหมเราก็จะใช้แป้งก่อนเป็นแหล่งแรกแป้งน้ำตาลเป็นแหล่งแรกใช่ไหมคะในการใช้พลังงานอันนี้หลายๆคนคงจะทราบแหล่งที่สองถ้าสมมติว่าแป้งน้ำตาลในร่างกายมันหมดไปแหล่งถัดไปร่างกายก็จะใช้ตัวของไขมันถูกต้องไหมและแหล่งถัดไปก็คือจะเป็นโปรตีนโอเคไหมคะนั่นคือแย่สุดๆแล้วว่าแบบ แบบไม่กินข้าวแบบภาวะที่แบบเหมือนหมดพลังจริงๆอ่ะก็จะไปใช้ไขมันเป็นเอ้ไข่เออแป้งไขมันแล้วก็โปรตีนโอเคไหมคะซึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญของไอตัวน้ำมันมะพร้าวมันคืออะไรรู้ไหมมันเป็นตัวเดียวที่สามารถลัดวงจรได้ก็คือสมมุติว่าเราก็ยังมีไกลโคเจนมีน้ำตาลจากที่เรากินอยู่แต่พอเราทานน้ำมันมะพร้าวอะค่ะมันเป็นตัวเดียวที่สามารถที่จะดูดซึมได้ทันทีในกระเพาะอาหารแล้วก็เป็นน้ำมันตัวเดียวที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนึกออกปะเพราะฉะนั้นน่ะมันจะสามารถที่จะใช้พลังงานจากน้ำมันมะพร้าวอ่ะไป burn ไปเผาผลาญได้ทันทีแล้วกระบวนการเผาผลาญของของร่างกายที่เกิดขึ้นในการเผาผลาญเอาน้ำมันมะพร้าวไปใช้หรือที่ว่ามันเป็นมีกรดไขมันขนาดสายกลางอะเนาะมันเป็นการเผาผลาญที่แบบ เหมือนระเบิดอะมันจะมันจะดึงเอาไขมันที่เรามีอยู่อะไปเผาผลาญร่วมไปด้วยเลยอะเพราะฉะนั้นนะคะมันเลยทำให้ มันเลยทำให้เราอะสามารถที่จะดึงนะคะทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการเผาผลาญไขมันออกไปได้อย่างรวดเร็วมากกว่าปกติโอเคไหมคะพอจะนึกภาพกันออกไหมน่าจะนึกภาพกันออกเนอะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้นะคะคลิปนี้เนอะก็เลยมาเสริมเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของน้ำมันนะคะว่าถ้าสมมุติว่าใครกำลังลดความอ้วนอยู่ด้วยนะคะต้องการลดน้ำหนักนะคะลดเออทำให้เฟิร์มให้กระชับลดไขมันนะคะแนะนำว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะแทนนะคะน้ำมันที่เราใช้อยู่โอเคไหมเนาะโอเคนะคะ ขอโทษด้วยนะคะน้องแมวเออโอเคนะคะทีนี้เนี่ยให้ใช้แทนตัวนั้นนะคะเนาะและเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยกิ่งมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะว่า <laughs> พอดีน้องหมาเห่าขอโทษทีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะลองไปใช้ดูนะคะทุกๆน้ำหนักตัวสามสิบกิโลกรัมนะคะให้ทานน้ำมัน น้ำมันมะพร้าวนะคะประมาณนะคะ เอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะเนอะต่อน้ำหนักตัวสามสิบกิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ก็คำนวณไปนะคะว่าควรที่จะได้รับวันหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะไปออกกำลังกายก็คือจะลดน้ำหนักลดความอ้วนก็คือให้เพิ่มเข้าไปนะคะเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนออกกำลังกายโอเคไหมคะลองไปใช้กันดูนะคะมันมีงานวิจัยนะคะที่พบว่า ไม่อ้วนมากใช่ไหมคะไม่ผอมมากมีอยากมี ไม่ผอมมากมีต่อมีคำถามนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคอ้วนไม่มากไม่ผอมมากมีต่อร่างกายไหมคะแปลว่าอะไรคะมีต่อร่างกายไหมก็คือทานได้ค่ะคือคนปกติก็ทานได้เพราะน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะคนปกติก็คือลองเปลี่ยนนะคะให้เปลี่ยนจากน้ำมันที่ใช้อยู่ให้มาใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็ นะคะทุกๆสามสิบทุกน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมนะคะก็คือใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเนอะหรือว่าสิบห้ามิลลิลิตรนะคะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะแล้วก็คนที่ลดน้ำหนักนะคะก็คือก่อนออกกำลังกายนะคะทานเพิ่มนะคะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก่อนออกกำลังกายเนาะโอเคนะคะ เนอะอันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูเพราะมีงานวิจัยพบเลยว่าหมูนะที่แบบเหมือนกับว่าปกติเขาก็ป้อนกินน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมีงานวิจัยหนึ่งพบว่ามันมีมันไม่ใช่เรียกว่างานวิจัยหรอกมันเป็นเรื่องบังเอิญที่พอดีช่วงนั้นน่ะน้ำมันแบบนั้นน่ะมันหมดน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันอย่างอื่นมันหมดเขาก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้น้ำมันมะพร้าวเพราะน้ำมันมะพร้าวมันมันราคาถูกเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้น้ำมันมะพร้าวแล้วผลการทดลองเขาพบว่า เอ้ย พอเปลี่ยนมาใช้น้ำมันมะพร้าวหมูมันผอมลงโดยที่แบบมีนัยยะสำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มานะที่ทำให้เริ่มมีการศึกษาแล้วก็พบว่าเฮ้ยน้ำมันมะพร้าวนะคะมันเป็นตัวที่เหมือน เหมือนเป็นไขมันที่ร่างกายดึงไปใช้ได้ทันทีแล้วก็ทำให้เกิดการเผาผลาญอย่างรวดเร็วเหมือนเข้าไประเบิดไขมันในร่างกายเลยเนาะเอออันนี้นะคะก็อยากที่จะมาอัปเดตนะคะมาเล่าให้ฟังนะเพราะฉะนั้นนะคะใครนะคะเลือกใช้น้ำมันอะไรเนาะก็ลองปรับดูนะคะใครอยากลดน้ำหนักก็ปรับใช้น้ำมันมะพร้าวเพิ่มเติมกันดูนะคะเย็นนี้ก็มื้อเย็นเนาะก็ทานแต่น้อยนะคะแล้วก็ Good night นะคะ ฝันดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาช่วงเย็นๆนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย